ก็มาดูต้นมะละกอดกนะคะ ต้นมะละกอดกมากทำพันธุ์นะคะ ต้นลำมันสวยงาม หกสิบเซน น่าจะสวยงามมากๆเลยค่ะ งามมากๆเลยค่ะ ครูวรรณไทยก็อดใจไม่ได้นะคะ ที่จะไม่ถ่าย ถ่ายต้นมันสวยงามมาฝาก สวยงามขนาดเดียวกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวรรค์บ้านนาของเราเนาะ มีบ้านอยู่ มาดูสวนมันนะคะ ต้นลำมันสวยงามมากๆเลยค่ะ จากข้างหลังสวนมันเอื่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ต้นมันก็เลยสวยงาม สวยงามพันธุ์อะไรเนาะนี่ น่าจะปลูกไว้เป็นเรื่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวยงามขนาดเดียวกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวรรค์บ้านนาของเราเนาะ มีบ้านอยู่ก็มาดูต้นมะละกอดกนะคะ ต้นมะละกอดกมาก สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิป สวยงามขนาดเดียวกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวรรค์บ้านนาของเราเนาะ มีบ้านอยู่ สวยงามขนาดเดียวกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวรรค์บ้านนาของเราเนาะ มีบ้านอยู่งามมากๆเลยค่ะ ครูวรรณไทยก็อดใจไม่ได้นะคะ ที่จะไม่ถ่าย ถ่ายต้นมันสวยงามมาฝาก หกสิบเซน น่าจะสวยงามมากๆเลยค่ะ มาถ่าย มาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ เอา ความสดชื่นสวยงาม รอบที่นา ตรงไหนที่เป็นที่สูงก็จะมาปลูกมัน ช่วงนี้มันผลผลิตมันก็แพงเป็น รอบที่นา ตรงไหนที่เป็นที่สูงก็จะมาปลูกมัน ช่วงนี้มันผลผลิตมันก็แพงเป็นน้ำ ต้นจะท่วมหัวครูวรรณไทยแล้ว สวยงามลมพัดยามเย็น มาดูต้นมันสำปะหลังข้างบ้าน นักเรียนวันนี้ครู ลมพัดยามเย็น มาดูต้นมันสำปะหลังข้างบ้าน นักเรียนวันนี้ครูดูลำต้น สวยงาม แต่ไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อะไร รอบที่นา ตรงไหนที่เป็นที่สูงก็จะมาปลูกมัน ช่วงนี้มันผลผลิตมันก็แพงเป็นลมพัดยามเย็น มาดูต้นมันสำปะหลังข้างบ้าน นักเรียนวันนี้ครูมาไทย มาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ เอา ความสดชื่นสวยงามลมพัดยามเย็น มาดูต้นมันสำปะหลังข้างบ้าน นักเรียนวันนี้ครูมาไทย มาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ เอา ความสดชื่นสวยงามก็มาดูต้นมะละกอดกนะคะต้นมะละกอดกมาก สวยงามมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิป มาดูสวนมันนะคะต้นลำมันสวยงามมากๆเลยค่ะ จากข้างหลังสวนมันเพื่อนๆค่ะ อืมดูแล ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนก็น่าจะมีสายยางรถนะคะ ทำพันธุ์นะคะ ต้นลำมันสวยงามค่ะเอาความสดชื่นสวยงาม บรรยากาศยามเย็น ลมพัดเย็นๆเฉยมากๆเลยค่ะ ต้นมันแต่ละต้นนะคะ ก็จะปลูกห่างกันเกือบทำพันธุ์นะคะ ต้นลำมันสวยงาม ลมพัดเย็นนะคะ มากๆเลยค่ะ ต้นมันแต่ละต้นนะคะ ก็จะปลูกห่างกันเกือบงามมากๆเลยค่ะ ครูวรรณไทยก็อดใจไม่ได้นะคะที่จะไม่ถ่าย ถ่ายต้นมันสวยงามมาฝากงามมากๆเลยค่ะ ครูวรรณไทยก็อดใจไม่ได้นะคะที่จะไม่ถ่าย ถ่ายต้นมันสวยงามมาฝากดูลำต้น สวยงาม แต่ไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อะไร ลมพัดยามเย็น มาดูต้นมันสำปะหลังข้างบ้าน นักเรียนวันนี้ครูรีบค่ะเอาความสดชื่นสวยงาม บรรยากาศยามเย็น ลมพัดเย็นๆเฉยๆเห็นไหมคะ ข้างหลังก็จะเป็น มันเหมือนกันนะคะ ต้นจะท่วมหัวครูวรรณไทยแล้ว สวยงาม มาดูสวนมันนะคะต้นลำมันสวยงามมากๆเลยค่ะ จากข้างหลังสวนมันงาม ต้นจะท่วมหัวครูวรรณไทยแล้ว สวยงาม มาดูสวนมันนะคะต้นลำมันสวยงามมากๆเลยค่ะ จากข้างหลังสวนมัน มาชมสวนมันนักเรียนนะคะวันนี้มาเยี่ยมบ้านนักเรียนมาดูมัน ต้นมันสวยงาม ลมพัดเย็นนะคะ ต้นมันก็เลยสวยงาม สวยงามพันธุ์อะไรเนาะนี่ น่าจะปลูกไว้เป็นมาฝากเพื่อนๆค่ะ หัวมันน่าจะใหญ่ น่าดูเลยนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ หัวมันน่าจะใหญ่ น่าดูเลยนะคะ มาถ่าย มาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ เอา ความสดชื่นสวยงาม สวยงามมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปก็มาดูต้นมะละกอดกนะคะต้นมะละกอดกมากมากๆเลยค่ะ ต้นมันแต่ละต้นนะคะ ก็จะปลูกห่างกันเกือบ สวยงามมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิป เห็นไหมคะ ข้างหลังก็จะเป็น มันเหมือนกันนะคะ สวยงามขนาดเดียวกันเลยค่ะ เห็นไหมคะสวรรค์บ้านนาของเราเนาะ มีบ้านอยู่ เห็นไหมคะ ข้างหลังก็จะเป็น มันเหมือนกันนะคะ มากๆเลยค่ะ ต้นมันแต่ละต้นนะคะ ก็จะปลูกห่างกันเกือบ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปทำพันธุ์นะคะ ต้นลำมันสวยงาม ลมพัดเย็นนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ หัวมันน่าจะใหญ่ น่าดูเลยนะคะ ดูลำต้น สวยงาม แต่ไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อะไร มากๆเลยค่ะ ต้นมันแต่ละต้นนะคะ ก็จะปลูกห่างกันเกือบ มาชมสวนมันนักเรียนนะคะ วันนี้มาเยี่ยมบ้านนักเรียน มาดูมัน ต้นมันสวยงามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ลมพัดยามเย็น มาดูต้นมันสำปะหลังข้างบ้าน นักเรียน วันนี้ครูมาไทย มาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ